คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวีดัสสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอ TEX ZED เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ รอบนี้ทุน สองหมื่นหนึ่ง ครับผม ผมอยากจัด bet สามร้อยห้าสิบก่อนนะเพื่อนๆ ไปครับ ใจจริงก็อยากกด เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปเลยนะเพื่อนๆ คันมือผมอยากกด เจ็ดร้อยห้าสิบ ว่ะเพื่อนๆ ไปครับ เดี๋ยวรอบนี้จัดทุนเยอะรอบหน้าก็ทุนน้อยก่อนนะครับผม สลับกันไปนะเพื่อน อุ้ยโบนัสเสียดายอ่ะ เดี๋ยวจัดทุนน้อยทุนเยอะสลับกันไปนะเพื่อน เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ จัดแต่ทุนเยอะๆไปเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ ลายเหมือนจะดีนะเพื่อน เจ็ดร้อยห้าสิบ ขอเข้าโบนัสอะพอเลยเลิกเลย เลิกเลย เข้าโบนัสให้หน่อยก็ได้นะ เข้าโบนัสให้หน่อยก็ได้นะ โล่โล่โล่ต่อไป ดูความเสี่ยงของคนครับ จะเป็นยังไง โอ้เบ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบด้วยอ่ะ ขอหน่อยเถอะ ขอร้อง โล่มา ขอร้อง ขอร้อง ขอร้องเถอะ บึมบัม โอ้ยวายเพียบเลย เปลี่ยนเป็นดาบได้ไหม แถวสามอะ ลายเริ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เอากำลังใจช่วยผมหน่อยนะเพื่อน โอ้โห ว่าเป็นยังไงวะเนี่ย ลายไม่ดีเลยว่ะ จะรอดหรือจะร่วงไม่รู้นะครับวันนี้ เป็นเจ็ดร้อย เออ โหย มาหน่อยเถอะ โอ้ ดูมงกุฎมันมาแถวสองก็ยัง ยังได้มงกุฎสี่ตัวนะเพื่อน เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วแบบนี้ เริ่ม เริ่มไม่สวย เริ่มพูดไม่ออกครับผม โอ้ย คิดว่าเต็มเครื่อง โอเค อย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะ จะฟรีหรือเปล่าครับ โอเค โหองุ่นมาแถวแรกจะได้ห้าทีนะเพื่อนๆ โหยังไม่ได้ ไปขอหน่อยเถอะ แจก แจกหน่อย แจกหน่อย อร่อยแน่ไป หนู ดาบแถวแรกก่อน และเรียกอะไรยาก ยากจริงๆ อีกทีเดียวครับผม ยังไง อือหือ สามพันเจ็ดห้าสิบเพื่อนๆ ไปสู้ต่อไปเรา สู้ต่อไปทาเคชิ หนู ขอโบนัสเปี้ยงเดียวพอเนี่ย อืม มาเรื่อยๆนะแบบเนี้ย มาเรื่อยๆ สองพันสองห้าสิบ โหยังตามทุนอยู่เลยอ่ะ ทุนสองหมื่นหนึ่งอ่ะ โอ้โห ไปถ้าเข้าแก๊ปดีๆก็ได้คืนแล้วเต็มเครื่อง อืม อืม มันยังไม่มีเต็มเครื่องเลยอะ หมั่นเขี้ยวอะเพื่อนๆ หมั่นเขี้ยวจริงๆ ล้างหน้ากระดานบึ้ม บึ้มต่อ ดาบมันน่าจะมาแทนแจกันนะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเต็มเครื่องเลยว่ะ แต่ผมว่าลายมันเริ่มมาแล้วนะเพื่อนๆ มาหน่อยเถอะ โล่ อืม เรียกมันไม่มาเลยนะเพื่อนๆรอบนี้ เรียกยากมากๆ อืม โอ้โหดูดิ ขาดตัว ขาดตัว ขาดตัวหนึ่งเอาวายขึ้นไปข้างบนได้ปะ โบนัสก็ได้ ตอนนี้อะไรอะไรก็ได้อะ อะไรก็ได้มาช่วยก่อนอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ อืมเหนื่อยจริงๆเลยครับ เหนื่อยจริงๆเลยครับ ว่าวไปยาวๆเลยไป ว่าวไปยาวๆเลย โอ้วัดใจไปเลยนะเพื่อนๆพันห้าไป สามที เออโอ้โห นักรบมาช่วยก่อนว่ะ วัดใจไปเลยครับ ไป ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพื่อนๆเรา อืม ดูใครจะแน่กว่ากัน ไม่หมูก็จ่าแหละงานนี้ เฮ้ยยังต่อว่ะ ยังต่ออยู่นะ ไปครับ มาลุ้นกันนะเพื่อนๆเอาอีกสองที เฮ้ย อีกสองที โอ้โห เออ <laughs> ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ เอา เอ้ยยังอยู่ครับ อืม ยังอยู่ <laughs> เฮ้ย สามทีเพื่อนๆหนึ่ง สอง เฮ้ย อืม โอ้โห ทีสุดท้ายโอ้ ยังครับ ยัง ยังครับ ผมยังอยู่โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โหเต็มเครื่องเออ <laughs> โอ้โห มันมาทีแรกผมก็ไม่เจ็บตัวแล้วเพื่อนๆไปครับ ไม่ตายครับรอดมาได้ยังไงครับ ใครเห็นก็ว่าตายครับช็อตนี้ รอดมาได้อย่างไรอ่ะ องุ่นต่อด้วยโอเค มาแล้วอ่ะ อืม แมวเก้าชีวิตครับผมเรา แมวเก้าชีวิตเพื่อนๆ โอ้โหแล้วดูดิ ลายแม่งโคตรน่าได้อ่ะเพื่อนๆดูลายมันดิ โอ้ยใครเห็นก็ว่าหมดครับใครเห็นก็ว่าหมดเมื่อกี้ ยังไม่หมดนะครับ เนี่ยแล้วไหลเข้าฟรีค่ะโอ้โห ไปครับฟรีก่อนนะเพื่อน แจกด้วย เออ โอ้แล้วโลไม่มานะเพื่อน แถวสามถ้าโลมาจะเฟี้ยวกว่านี้นะ ก็ยังดีนะครับ ที่ยังได้คืนมานะเพื่อน โอ้โห รอบนี้ก็พอก่อนนะครับเพื่อนๆ ใครเห็นก็ว่าหมดนะครับเมื่อกี้ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ